สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดียามเช้านะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยนะครับใครแชร์ก็ขอกราบจากใจอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้จะมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร 1,000 บาทนะครับนี่รุ่นนี้ครับเพื่อนๆมีราคาใบละ 300,000 บาทนะใครมีนะครับแล้วอยากจะขายนะ add ไลน์ ID ได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ฮะนี่ขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยใครอยู่ไหนบ้างพูดคุยทักทายกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็โควิด -19 นะเก็บเนื้อเก็บตัวกันนิดนึงนะครับ FC ของผมทั้งหลายสวัสดีทั้ง100กว่าท่านนะครับรวดเร็วมากฮะ นี่ขอแชร์ก่อนนี่นะฮะ นี่ครับใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะ EP นี้ EP เท่าไหร่แล้ว EP นี้ EP 57นะครับ EP 57สวัสดีน้องเฟิร์สนะโอ้แฟนคลับตัวยงของพี่เลย EP 57สวัสดีพี่ประเสริฐนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่อุนะครับสวัสดีทั้ง100กว่าท่านนะครับนี่ฮะใครมีแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับ พระเครื่องกระเบื้องลายคามนะครับมีแล้วอยากจะขายนะสามารถ add ไลน์ ID ได้เลยนะครับเพื่อนๆ @bank0840721303 เนี่ยหรือถ้าเกิดท่านใดนะอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับเดี๋ยวขอทักทายหน่อยนะครับสวัสดีพี่อูนะครับสวัสดีพี่ก้านะครับสวัสดีพี่อรวรรณบอกว่าพอทักไปก็บอกไม่รับ ทักมาคุณส่งอะไรมาครับคุณส่งของที่ผมรับหรือเปล่าถ้าเกิดคุณส่งของที่ผมรับซื้อผมรับซื้อแน่นอนครับผมมีหน้าร้านเป็นหลักแหล่งชัดเจนคุณผมรับซื้ออีกอย่างหนึ่งคุณส่งอีกอย่างหนึ่งมาพอผมบอกว่าผมไม่รับซื้อพวกคุณก็โกรธผมก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วครับสวัสดีครับพี่นวลครับสวัสดีพี่ยายหลู่นะครับพี่อรวรรณก็ลองศึกษาดูนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแบบพอส่งมาแล้วผมไม่รับก็มาเม้นบอกแบบนี้สวัสดีครับพี่มิตรครับสวัสดีแฟนตัวยงทุกท่านเลยนะครับน้ำยาใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับแฟนตัวยงนะครับมาเดี๋ยวรอลงรับชื่อรับได้เลยนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ แชร์ก่อนแชร์ก่อน แชร์ก่อน ใครแชร์ขอให้รวยใครกดไลค์ขอให้รวยนะครับอากาศเป็นยังไงกันบ้าง อากาศเป็นยังไงบ้างกรุงเทพวันนี้แดดดีนะแต่ มันเงียบๆเหงาๆยังไงกัน มาเรามาเตรียมสวัสดีทั้ง100กว่าท่านสวัสดีนะครับพี่ไก่นะครับสวัสดีพี่เอกนะครับสวัสดีพี่จุมพลนะครับสวัสดีพี่ต้นกล้านะครับสวัสดีพี่อะไรเนี่ยสวัสดีพี่นกสวัสดีพี่ อะไรเนี่ย AIS ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ศรีไพนะครับสวัสดีพี่ประสงค์นะครับสวัสดีแฟนตัวยงทุกท่านเลยนะเพราะบางทีเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้อ่านมีแฟนตัวยงบอกว่าโอ้โหคุณแบงค์ทักมาหาคุณแบงค์แล้วคุณแบงค์ไม่อ่านเลย อยากจะบอกว่ามันไม่เห็นจริงๆครับจะไม่เห็นอีกทีก็หลังจากจบไลฟ์สดแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยววันหลังเนี่ยใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ การอยู่ในวงการแบงค์วงการเหรียญวงการพระเครื่องวงการของเก่าเนี่ยใครอยากรู้นะว่ามันจะมีอะไรจะมีช่วงคำถามคำตอบเนี่ยช่วงเนี้ยวันว่างๆเนี่ยผมก็จะหาวันเวลาเนี่ยมานั่งคุยกับเพื่อนๆเนี่ยไลฟ์สดช่วงเย็นๆนะวันหนึ่ง1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละ1วันสงสัยโควิดนี้ต้องเริ่มแล้วล่ะครับ สวัสดีครับพี่ประสงค์ครับสวัสดีครับพี่ชินครับสวัสดีฮะพี่ธนกรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับธนบัตรที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นธนบัตร 1,000 บาทนะฮะนี่ฮะ ใครเคยเห็นบ้าง นี่มีใครเคยเห็นบ้างผมเชื่อเลยนะหลายท่านในนี้เอา99%ไม่เคยเห็นธนบัตรใบนี้ ตรงๆเลยครับไม่เคยเห็นธนบัตรใบนี้เพราะธนบัตรใบนี้นะฮะจากธนบัตร 1,000 บาทนะเพื่อนๆดูนะครับ 1,000 บาทเนี่ยนี่ด้านเนี่ยสัญญาจะจ่ายเป็นเงินให้กับผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเงินตราสยามนะครับ 1,000 บาทออกใช้ในยุคไหนยุครัชกาลที่6รัชกาลที่7ครับเพื่อนๆดูฮะด้านหลังเป็นนี่ฮะพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับแบบนี้มีราคานะเพื่อนๆบางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจออยู่ตามหนังสือนะเนี่ยอย่างเงี้ยธนบัตร 1,000 บาทแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดใครมีนะครับเอามาขายผมได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็รับซื้อนะอย่างเงี้ยสภาพใหม่แบบนี้นะครับสภาพใหม่เลยใบละ 300,000 นะธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรพิเศษกว่าธนบัตรใบอื่นอีกตรงไหนครับ พิเศษกว่าธนบัตรใบอื่นคือธนบัตรใบนี้ไม่มีลายเซ็นธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรตัวอย่างซึ่งจะหายากกว่าปกติทุกท่านฟังดีๆนะครับธนบัตรตัวอย่างจะหายากกว่าปกติทุกท่านค่อยๆดูนะครับนี่ฮะ นี่สังเกตดีๆนะเพื่อนๆจะมีตัวหนังสือนี่ฮะคำว่ารัฐบาลสยามเนี่ยคำว่ารัฐบาลสยามนี่ตัวเล็กๆเนี่ยตรงนี้เต็มเลยเพื่อนๆดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะคำว่ารัฐบาลสยามรัฐบาลสยามเต็มเลยครับนี่ ธนบัตรพวกนี้นะฮะขึ้นอยู่กับสภาพนะเพื่อนๆต้องบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะถ้าเป็นสภาพสวยเนี่ยใบหนึ่งหลายแสนนะอย่างเงี้ยสภาพสวยแบบนี้ใบละ 300,000 แต่ถ้าเกิดเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับบางใบหลักหมื่นนะบางใบหลักแสนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะของธนบัตรนะว่าผ่านการใช้งานมาถึงขนาดไหนนะครับนี่อย่างอันนี้นะฮะก็เป็นธนบัตร 1,000 บาทนี่ด้านหลังจรดพระนางคันแรกนะกว่าวันนี้ใบนี้นะครับแบบนี้นะ ราคาใบละ 300,000 แต่ถ้าเกิดเป็นราคาพวก1บาท5บาท10บาทเนี่ยราคายังไม่แพงนะ5บาท10บาทสภาพใหม่ใบละหลักหมื่นนะแต่ถ้าเกิดเป็นธนบัตร5บาท10บาทเนี่ยใบหนึ่ง 3-4 หมื่นแต่ถ้าเกิดเป็น 1,000 บาท 50,000 200,000 300,000 400,000 ขึ้นอยู่กับสภาพผมย้ำคำนี้หลายรอบมากเลยว่าธนบัตรที่พวกนี้ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับนี่วันนี้ก็มีธนบัตรอันนี้มาให้ดูเป็นธนบัตร20บาทครับเพื่อนๆเป็นธนบัตร20บาทรัชกาลที่9ครับพระพักหนุ่มพระพักหนุ่มดูตรงไหนนี่ฮะพระพักหนุ่มลายน้ำพานครับ ลายน้ำพานนี่ครับพระพักหนุ่มลายน้ำพานนี่ฮะแบบนี้นะครับใหม่ๆสภาพใหม่ผมยินดีรับซื้อนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับใบละ 10,000 บาท นี่ฮะจากแบงค์20บาทรับซื้อใบละ 10,000 บาทแต่ต้องเป็นสภาพที่ใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเก่าเนี่ยราคาก็ใบละหลักพันนะราคาจะลดหลั่นตามลงมาจริงๆนะเพื่อนๆมันลดลงมาเลยอะครับนี่ฮะนี่จาก20บาทเป็น 10,000 จาก นี่อันนี้5บาท เพื่อนๆดูครับอันนี้เป็นเหรียญ5บาทคุดเฉียงเพื่อนๆดูนะครับคุดเฉียงที่ผลิตออกมาเยอะมากๆแต่เหรียญนี้ครับมีมูลค่าเหรียญละ 1,000 บาทเกิดจากอะไรครับจากหลายคลิปที่ผมบอกเพื่อนๆทุกท่านไปแล้วว่าเหรียญ5บาทแบบนี้ถ้าเป็นปั๊มเคลื่อนทุกท่านดูนะครับปั๊มเคลื่อนแบบไหนนี่ฮะปั๊มเคลื่อนแบบนี้ครับ นี่ถ้าเป็นปั๊มเคลื่อนแบบนี้มีราคานะต้องบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นปั๊มเคลื่อนแบบนี้มีราคานี่จาก5บาทเป็น 1,000 บาทนะครับ นี่ฮะมีมาให้เพื่อนๆดูหลายอย่างวันนี้ก็มีได้เช่านี่มาเพื่อนๆมีเพื่อนๆท่านหนึ่งเดินทางเอาพระบูชาเนี่ยครับมาปล่อยให้ผมเช่าบูชาเป็นรุ่นอะไรครับรุ่น50ปีธรรมศาสตร์ครับ นี่50ปีมหาลัยธรรมศาสตร์พระบูชาแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับอย่างนี้นะองค์หนึ่ง 30,000 บาทนะเพื่อนๆนี่ฮะสองถอดแบบนี้นะครับมีดินแบบนี้นะฮะสภาพสวยนะสภาพดีนะครับเดิมๆเลยผมรับเช่าในราคาองค์ละ 30,000 บาทนะนี่ก็มีเพื่อนๆหลายท่านมา เอามาให้เช่าถึงที่ร้านเลยครับ ผมชอบนะใครมีพวกพระเครื่องพระบูชาเนี่ยอยากจะขายนะครับลองแอดไลน์ ID มาได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูแบงค์พันกันดีกว่าครับนอกเรื่องอีกแล้ว สวัสดีพี่แต๋วนะครับสวัสดีพี่ปัทมานะครับสวัสดีพี่ทิชินนะครับสวัสดีพี่สุจินนะครับพี่สุจินบอกว่าใส่เสื้อสวยขอบคุณครับพี่สุจินครับสวัสดีพี่กินนะครับสวัสดีพี่เจ้ากบพี่เจ้ากบบอกว่า โรควัวกวิด <laughs> ไม่ใช่โควิดครับวัวกวิด สวัสดีเหรียญรัชกาลที่5ประพาสเนื้อเงินส่งในไลน์แล้วครับพี่เจ้ากบบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่เจ้ากบเดี๋ยวถ้าเกิดผมไม่นี่ผมจะรีบตอบกลับเลยนะครับทุกท่านดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนจะจากนะครับนี่ฮะ 1,000 บาทรัชกาลที่7นะครับทุกท่านดูนะฮะ6ถึง7นะครับ นี่ฮะเป็นธนบัตร 1,000 บาทนี่ครับแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะครับใครที่เจอตามสมุดเจอตามหนังสือนะแบบนี้นะครับจาก 1,000 บาทเนี่ยเป็นใบละ 300,000 บาทนะนี่ฮะนี่ 1,000 1,000 นะครับสัญญาจะจ่ายเป็นเงินนี่ฮะเห็นไหมครับรัฐบาลสยามแบบนี้ด้านหลังเป็นพระบรมรูป นี่ครับด้านหลังเป็นรูปของพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับนี่ทุกท่านดูนะฮะ ออกใช้ต้องบอกนะครับออกใช้เนี่ยเป็นจำนวนน้อยมากๆนะเป็นจำนวนน้อยมากๆจริงๆนะครับถ้าเกิดใครมีก็ลองแอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ เป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร 1,000 บาทของรัชกาลที่ 6 กับ 7 เนี่ยที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามันมีราคาใบละ300,000 บาทใครมีนะครับแบบนี้นะแล้วอยากจะขายนะครับสามารถแอดไลน์ ID ได้เลยนะเพื่อนๆตามหน้าจอหรือถ้าเกิดท่านใดมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับใครมีแล้วอยากจะขายนะสามารถแอดไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยเพื่อนๆ SIBANK 0840721303 หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับเดี๋ยวทักทายก่อนจะจากกันไปสวัสดีพี่ทองพันช่างนะครับสวัสดีพี่วันชัยนะครับสวัสดีพี่ต้นไม้นะครับสวัสดีพี่ดานะครับสวัสดีพี่เอนะครับสวัสดีพี่กำพลนะครับสวัสดีพี่แต๋วนะจ๊ะสวัสดีพี่ที่ชินนะครับสวัสดีแฟนตัวยงทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับนี่ใครเข้ามาแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับบรรดามิตรรักแฟนเพจของผมทางช่อง YouTube แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ให้การกดไลค์กดแชร์กด See First นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำไลฟ์สดในทุกๆเช้านะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆธนบัตร 1,000 บาทรุ่นนี้มีราคาใบละ 300,000 บาทนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลองแอดไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ